มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ซิว มาแล้วครับผม มาพร้อมกับหมา โอ้โห ทุกคน Good morning ครับ How are you? โอ้ยเนาะ โอ้ เอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ เบิ้ง ขับรถมา You already clean your face? No. Brush your teeth? No. <laughs>
Mom,
อ่า
um,
เนี่ยอะไรอีก
you know the um, like so you know how there's a lot of like dirt and stuff near the fence over there? Like you know the fence at Auntie's house? You know on like the road how there's like a lot of dirt on the side? Yeah, there was like yeah, like a big part of it, it like broke off and
Yeah.
yeah.
อีหลีบอก
You should see it.
โอ้ เพิ่นขี่มาบอกว่าขี้ดินบ้านอันตี้ถล่มที่มันอยู่ข้างๆบ้านน่ะ ดินถล่มเขาบอกว่าให้แม่ไปดูว่าสัน
อ๋อวงสวนนี่บ่
คนข้างบ้านอันตี้เพิ่นว่าจังซี่
บ่
อืม
เออ
เขาบอกว่าดินถล่มให้แม่ไปดูหน่อยว่าสัน
อีหลีบอก
ดินถล่ม ดินมันเซาะข้างๆ
มีแต่หมดเลย
อือ โอเคค่ะทุกคนน้องหมีไปก่อนค่ะเดี๋ยวน้องหมีมาไหมเก็บของก่อนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ